เอาแล้ววงในเผยคู่นี้คุยกันจริง แถมเคยไปเที่ยวร่วมแก๊งกันด้วย หลังนางเอกสาวช่องวัน เพิร์ธ วีริศราตั้งกิจสุวานิชและดาราหนุ่มสุดฮอต แม็กรัชตะพิเชษโชติมีข่าวเลิกลากัน หลังสาวเพิร์ธมีข่าวกับนักแสดงหนุ่มชื่อดัง ทอยปฐมพงษ์เรือนใจดี ชาวเน็ตหลายคนสังเกตเห็นว่าเพิร์ธและแม็กเลิกติดตามอินสตาแกรมกันแล้ว ในขณะที่คุณแม่ของสาวเพิร์ธยังติดตามไอจีหนุ่มแม็กอยู่ ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงช่อง 8 รายงานว่าไปส่องคอมเมนต์ชาวเน็ต แล้วตามไปสืบเห็นคู่รักวัยหวานอย่างเพิร์ธนางเอกช่องดังกับแฟนแม็กกี้รัชตะเขา unfollow กันจริง ซึ่งยังไม่รู้เพราะสาเหตุอะไร คนเมาส์หนักว่าเหตุเพราะเพิร์ธไปกิ๊กหนุ่มร่วมช่องกับทอยปฐมพงศ์เป็นเรื่องจริง หลังจากที่มีคนเห็นว่าทอยเพิร์ธควงกันไปวัดทำบุญวงในกว่า ว่ากันว่าสองคนนี้เพิ่งเริ่มคุยกันจ้า และมีไปยิงปืนเที่ยวพัทยาเป็นกลุ่มแก๊งมาแล้ว